ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาไปหาพระเท่าไหร่ ไม่ใช่อะไรหรอก มันออกบ้านไม่ได้ ฝนมันจะรินปอยๆ เมื่อคืนนี้ก็ตกตั้งแต่กลางคืนทุ่มหนึ่งเลยนะ ยันเช้ามา7 โมงเช้าก็ฝนรินๆอยู่อย่างนั้นแหละ โอ้ไม่ได้ไปไหนแน่ ประมาณเกือบ2 โมงเช้า8 โมงผมก็พอฝนชะลอผมก็ขี่รถไปส่งของลูกค้า ขากลับมาฝนก็ตกอีก ตกแรง ก็ไม่ได้เปียกมากแต่ว่าชุ่มไปทั้งตัวเลย ดินก็เปียกแฉะไปหมดเลยอะแฉะไปหมดทุกพื้นที่ ผมกลับมาจากส่งของให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ผมก็มาทำเกี่ยวกับจิตนะ จิตกับกายมีสองอย่างนี่แหละกายคือใช้ในปัจจุบันในโลกนี้ จิตก็เอาไว้ติดตัวไปในโลกหน้า และให้อยู่แบบร่มเย็นเป็นสุขในโลกปัจจุบันด้วยผมก็อายุเยอะแล้วเนาะ50ในนิดๆแล้ว52ย่าง53แล้ว ก็ถือดัมเบลหนึ่งอัน ดัมเบลไม่ได้อยู่ที่นี่นะดัมเบลหนึ่งอันแล้วก็เดิน เดินไปกลับประมาณ6 7 8ประมาณ8 เมตรนะไปกลับไปกลับไปกลับ อยู่ประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงจนร่างกายเริ่มล้าเริ่มเหนื่อย เราเดินไปแล้วเราก็เหมือนการทำสมาธิไปในตัวแหละก็คือเรารู้สึกในการเดิน พอวันหนึ่งวันหนึ่งนะพอหลังจากทำอะไรเรียบร้อยแล้วเดินเรียบร้อยแล้วเมื่อยก็อาจจะมาดูเกี่ยวกับซีรีส์เล็กน้อยๆเปิด TikTok แล้วก็ทำคลิปลงช่องเพจในเพจ ถ้ามีคลิปดีผมก็ลงในเพจบ้าง ลงใน YouTube บ้างมันเป็นรายได้นะ รายได้มาจุนเจือครอบครัวไม่ได้เยอะหรอกครับ ได้นิดๆหน่อยๆตามความสามารถของเรานั่นแหละ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ช่วงนี้ไม่ได้พระเครื่อง ก็ไม่ได้มาเช็คพระธรรมดาได้พระเครื่องมาก็จะมานั่งเช็ค ว่าองค์นี้ที่เราได้มามันแท้ไหม ถ้าแท้แล้วเขาเล่นกันราคาเท่าไหร่ยังไง แล้วก็ค่อยมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพระที่เราได้มาทำวิดีโอถ่ายภาพนิ่งลง จนถึงบ่ายนั่นแหละวันหนึ่งวันหนึ่งวันนี้ว่างว่างเพราะไม่ได้ซื้อพระ บ่ายมาบ่ายสองบ่ายสองผมก็เข้ามาที่หลังบ้านในป่ามะม่วง ใต้ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่ต้นมะม่วงทำเป็นซุ้มไว้กันฝน ไม่มีอะไรจะคุยนะ ก็มาคุยเรื่องสมาธิกับร่างกายนี่แหละ คนเราอะ ผมก็มีพระหลวงปู่ดู่วัดสแกอยู่ชุดหนึ่ง เป็นพระเจ้าเหนือผมนะ ผมก็จะกำพระไว้อย่างเงี้ย กำพระไว้ แล้วก็ใช้สายตาเพ่ง เพ่ง เพราะจิตเราอยู่ที่องค์พระ เพราะจิตเราอยู่ที่องค์พระ สมาธิมันก็รวม แต่อาจจะรวมไม่มาก อาจจะเป็นแค่ขณิกะสมาธิ แต่อุปจารสมาธิ เต็มที่แล้ว เพราะเราไม่ได้หลับตา <laughs> ไม่ได้หลับตา สมาธิรวมทำจิตใจให้สงบ เป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่งเนาะ โดยการใช้พระนี่แหละเป็นพุทธานุสติ หรือเป็นอะไรที่เอาไว้เพ่งอะ เอาไว้เพ่ง พวกเขาเรียกว่ากรรมฐาน 40 ข้อของพระเจ้าที่ท่านบอกไว้ก็มีพวกกสิณ ดูไฟ ดูสี ดูแสงได้หมดอะ นี่เราดูพระเพ่งดูเพ่งดูจิตมันก็รวม แต่ถ้าเวลาก่อนนอนผมจะทำสวดพระคาถาจักรพรรดิ สวดแบบให้มีความสุขนะ เราก็น้อมจิตใจให้เหมือนมีรอยยิ้มในคำสวดอะ เราจะมีรอยยิ้ม นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ ให้มีรอยยิ้มในคำสวดอะ สวดไปแล้วสวดปล่อย ไม่ได้สวดยึด <laughs> ถ้าจะนอนนะ สวดปล่อย สวดปล่อยให้เพลินๆ สวดเพลินๆ เพลินๆ ไปเรื่อย แล้วจิตเราก็จะเคลิ้ม เคลิ้ม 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 แล้วก็หลับ <laughs> ผมเคยนอนแบบไม่ได้คุมสติตัวเอง ไม่ได้คุมสติ คือนอนเฉยๆอะ วันนั้นอาจจะไปทานเหล้ามาแล้วไม่ได้คุมสติตัวเอง มันเป็นการนอนแบบทุรนทุราย นอนดิ้น นอนจับสมาธิไม่ได้ แต่ผมไม่ได้เมาเยอะ อาจสังสรรค์กับเพื่อนเล็กน้อยอย่างเงี้ย ก็มานั่ง มาดูความรู้สึกของตัวเอง บางทีก็ใช้การทำสมาธิความรู้สึกตัวแบบของหลวงปู่เทียน โดยการมือเราเนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ยก่อนนอน ทำปล่อยวางนะ ไม่ได้ยึดนะ ไม่ได้ยึด ทำแล้วปล่อยวาง รู้แล้วปล่อย แบบเดียวกับสวดพระคาถาจักรพรรดิอะ ไม่ได้เพ่ง ไม่ได้เพ่ง รู้จักหลวงอาจารย์กำพลไหมอาจารย์กำพลทองบุญนุ่มอ่ะท่านเป็นคนพิการ ท่านกระดิกได้แค่มือกับคอท่านก็ทำใช้วิธีนี้แหละที่หลวงปู่คำเขียนท่านสอนน่ะ ให้รู้สึกตัว พอรู้สึกตัวตรงเนี้ยแต่ ร่างกายเรามันก็จะว่างมันก็จะเบา เป็นธรรมะที่เห็นผลไป เดี๋ยวนั้นเลยนี่คือความรู้สึกตรงนี้จิตมันก็ปล่อยวางมันที่หนักๆมันก็โล่ง แต่อันนี้มันเป็นสมาธิความรู้สึกตัวแบบหนึ่งนะ ถ้าเราจะทำสมาธิแบบ เขาเรียกว่าอะไรให้ได้ฌานได้สมาธิ ก็ทำอีก แบบหนึ่งคือการเพ่งลงไปผมเคยเข้าภวังค์ตกภวังค์ได้ตอนที่บวชเป็นสามเณรที่วัดแก้ว ตอนนั้นผมก็สวดพุทโธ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 แล้วผมก็มันมีดวงแสงพอหลับตานะนอนอยู่นอนอยู่ หลับตา มีดวงแสงขาวๆที่เรามองเห็นน่ะ พุทโธพุทโธแล้วผมก็จับที่ดวงแสง พุทโธที่ดวงแสงนั่นแหละแล้วดวงแสงนั้นมันจะมาอยู่ตรงที่ช่องเนี้ย ผมก็เพ่งเพ่งเพ่งพุทโธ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 เหมือนเรา มุดเข้าไปอยู่ในแสงมุดเข้าไปแหวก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 เข้าไปจนเข้าไปสุด ปุ๊บตกภวังค์ปุ๊บเลยไม่รู้สึกอะไรเลย คือรู้สึกแค่ตัวแต่ร่างกายไม่รู้สึกเลย ไม่รู้สึกก็อยู่ตรงนั้นน่ะแล้วจะมีปิติ ชุ่ม อยู่ในจิตในใจเราเนี่ย พอออกจากสมาธิ ก็เริ่มกระดิกตัวเริ่มอยากออกว่าร่างกายเรามันรู้สึกตัวอย่างกระดิกนิ้วกระดิกนิ้วกระดิกนิ้วพอร่างกายเรารู้สึกตัวขึ้นมาแล้วก็ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แต่ความชุ่มของธรรมตัวนั้นตัวธรรมอ่ะ มันจะชุ่มอยู่ ผมว่าเกิน7 วันนะ ปิติอิ่มเอมใจชุ่มเย็นอยู่ในใจเราเนี่ยนานมาก หลังจากนั้นผมก็พยายามทำอีกทำเท่าไหร่ก็เข้าไม่ได้ ทำเหมือนเดิมแต่ความอยากทำมันเยอะไปตอนที่แรกผมนอนทำเล่นๆ มันก็มีบางครั้งที่ผมนั่ง แล้วก็เพ่ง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  เพ่งเพ่งเพ่งมันก็ตกภวังค์วุบเข้าไป ผมคิดว่าผมทำได้อยู่ประมาณ10 กว่าครั้งนี่แหละที่ตกเข้าไปถึงภวังค์ลึกๆเลยอะแต่ก็ยังจำความรู้สึกนั้นได้ดีมันเป็นความรู้สึกที่มีความสุข ความสุขแบบ มันไม่มีตัวตนมันมีแต่ความสุขกับความปิติอะ ปิติสุขแล้วก็มันจะนิ่งเขาเรียกว่าเอกัคคตาอยู่ตรงนั้นน่ะ ไอ้พวกนี้มันเขาเรียกว่าเป็นหนทางการทำ สมาธิการปฎิบัติธรรม แต่ถ้าเราจะเอาแบบบรรลุธรรมเขาว่าแค่ขณิกะสมาธิก็สามารถบรรลุธรรมได้ ไอ้พวกนั้นนะเป็นเหมือนว่าเราเดินน่ะเราเดินเราเก็บของตามทางเดินเราไปด้วย อาจจะได้ ความสุขได้ฌานได้ปิติได้อะไรเนี่ย มันเป็นความสุขที่อยู่ในห้วงลึกที่ผมฝังใจมาไม่เคยลืมเลยตั้งแต่อายุ14ปียันตอนนี้50กว่าปี ผมเคย ทำแบบว่าพอได้แฟนเรียบร้อยแล้วอายุ20กว่า30เนี่ย แฟนเขาชอบเล่นการพนันเล่นหวย เขาขอให้ผมเพ่งหวยให้ ผมก็เพ่งนะ พอผมเพ่ง เนี่ยเพ่งใช้จิตเนี่ยเพ่งเพ่งเพ่งมันใจเรามุ่งหาตัวเลขตัวเลขมันขึ้นมา2ตัว เราเอาแค่2ตัวแรกนั่นแหละ แฟนผมถูกหวย ติดต่อกัน3งวด ซ้อนน่ะ คราวนี้ ผมก็ไม่ค่อยอยากทำเพราะมันใช้พลังเยอะพอเราเพ่งเอาตัวเลขใช้พลังเยอะ ไม่ค่อยอยากทำ แล้วพอแฟนรบเร้าว่าอยากให้ทำให้มั่งอยากให้ทำให้มั่งผมก็ เหมือนเรามีกิเลสเยอะเพ่งยังไงมันก็ไม่ขึ้น พวกนี้มันต้องจิตใจดีเหมาะเจาะจริงๆ คือเราอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรโลกียะอะโลกียะอะ มันไม่แน่นอนไม่เหมือนพวกไอ้โลกุตตรธรรม โลกียธรรมของเราที่อยู่ทุกวันเนี้ยต่อให้คุณได้ฌานได้สมาธิขั้นนั้นขั้นนี้แต่ยังไม่หลุดพ้นจาก โลกียะเนี่ยมันยังไงมันก็กลับคืนมา มีก็สามารถเสื่อมได้เหมือนพระเทวทัต เหาะเหินเดินอากาศได้ แต่ว่าก็ มีจิตใจที่ไม่ดี ธรรมที่เคยได้มันก็เสื่อม เหมือนผมเนี่ยถ้าผมหมกมุ่นในโลกมาก เขากินเหล้ากินเบียร์กันเฮ้ยๆผมก็ไปหมกมุ่นกับเขาเนี่ย แต่ก็มีบ้างแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยนั่นนะเพราะสังคมเราเพราะเรายังอยู่ในโลกมีลูกมีเมียต้องรับผิดชอบอยู่ ผมพยายามออกจากตรงนั้นมาหาโลกส่วนตัวอย่างที่ผมอยู่เนี่ย หาโลกส่วนตัว ก็มาพูดเรื่องการ ปฏิบัติธรรมหรืออะไรเนี่ยคือมันเป็นเรื่องจริงนะเราไม่ได้ว่าเป็นคอนเทนต์นะเนี่ย ไม่ได้เป็นคอนเทนต์ เพราะว่าธรรมะเนี่ยถ้าใครทำได้ถึงอ่ะ ไม่มีใครทำชั่วหรอก อย่างภาวนาเนี่ยผมสวดภาวนาคาถาจักรพรรดิหรือพุทโธคือมันอยู่ในกับตัวนั้นนะทันฐานอยู่ตลอดเวลา สวดไอ้คาถาจักรพรรดิ นะโมพุทธายะ แล้วสวดให้มันมีความชุ่มความเย็นแล้วก็ความสุขในคำสวดอะ มันไม่มีเวลาไปคิดชั่วหรอก คือเรามีเวลาแต่จะสวดแล้วก็ชุ่มเย็นปิติอยู่ในใจเรา แค่นั้นแหละ แล้วงานการเราก็ทำไปตามระบบของโลก ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น แต่เราเอา อริยทรัพย์ ภายในของเรานี่ เหล้าเบียร์ผมก็กินนะ แต่ผมกินเล็กๆน้อยๆก็กินพอสังคมไป หนีไม่ออกครับ เขาบอกว่าจะให้หนีออกได้เลยก็ต้องบวช ถ้าบวชนี่เราไปรอดแน่ เพราะมุ่งมั่นแต่ทางเดียว แต่เราอยู่ในโลก มีกินมีกามมีเกียรติอยู่ แต่ปฎิบัติธรรมเราก็เหมือนเหยียบเรือสองแควอยู่ โลกธรรมโลกธรรม ก็ยังรักษาธรรมอยู่ เผื่อเราตายไปมันไปคนเดียวนะตายอ่ะ มันไม่ได้มีเพื่อนฝูงที่อยู่ด้วยไปด้วยนะ ลูกเมียก็ไม่ได้ไปด้วยนะ ตายคนเดียว เราต้องเอาตัวเราให้รอดด้วย แล้วเราก็ยังอยู่ในโลกนี้ มีลูกมีเมีย มีกินมีกาม มีเกียรติ มีเพื่อนมีฝูง งานสังคมก็ต้องไป แต่ก็ไปให้ได้น้อยที่สุด ไปให้ได้น้อยที่สุด สมาธินี่ผมไม่ขาด ไม่ขาด ถึงผมไม่ได้ทำสมาธิแบบเข้าฌาน แต่ผมทำสมาธิแบบรู้สึกตัว ก่อนนอนก็ ทำได้หลายอย่างนะ บางทีทำมือเงี้ย ตั้งขึ้น แล้วก็แค่นี้ ทำแค่นี้ มันไม่ครบระบบเขาหรอก แต่อาศัยแค่ความรู้สึกตัว แค่นี้ก็มีความสุข มีปิติอยู่ ในการกระทำนั้นแล้ว แค่นี้แหละครับเพื่อนๆ มันมีอะไรก็พูดคุยกันเนาะ